โอเคอะขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมครับผมวันนี้นะช่อง PJ The Boy นะ เราจะมาล่าดาบที่เราไม่มีกันนะในคลังซึ่งตอนนี้นะผมมี2 account นะ จะเป็น account level 1710แล้วก็คือ account เก่านะกับ account เกตันของผมนั่นเองซึ่งวันนี้ผมจะมา ล่าดาบที่ผมไม่มีนะอย่างเช่นไอ้ดาบเทาๆเนี่ยทุกคนใน account นี้ไม่มีนะ ซึ่ง account นี้นะผมใช้ผลคิสเนะ เดี๋ยวเราจะแปลงร่างแล้วไปลุยกันเลย อ่ะอย่างแรกนะก็คือ ดาบโลกหนึ่งนะฮะเรามีทั้งหมด3เล่มก็คือดาบชาเบอร์กับ อันนี้2อันมีคาเลสใบมีดกับคาตานะนะฮะ เดี๋ยววันนี้นะเราจะไปล่าดาบกัน นะ จะครบหรือไม่ครบไปดูกันเลยนะฮะอย่างแรกนะ สิ่งที่ทุกคนต้องการเลย ผมต้องการดูออคาตานะนะไอรอนแมน ซึ่งขายที่เกาะบาคีนะ ซึ่งก็บอกกันเลยนะผลคิสเน่ถึงจะไม่โลเกียแต่ใช้ดีมากเลยนะทุกคนตีไปตีมาตีโคตรมันเลย หมู่บ้านโจรสลัดถึงแล้ว โจรชอบกินสลัด ดิโอคาตานะเราซื้อไปเลยนะ1ไอรอนแมน2ได้2อันมาแล้ว คือผมรู้สึกว่าแบบนี้ยังค่อยตื่นเต้นนะเวลาแบบมาซื้อทีเดียว ตอนที่เลเวล เยอะๆทุกคน ต่อไปนะ ผมจะไปล่าอันนั้นที่ มารินฟอร์ด จากนั้นก็ค่อยไปเกาะ ของเยตินะ ทางนั้นเนี่ย ซอกซอยลกเลือนเยอะเหลือเกิน จะมาซื้ออันนี้ แอปเปิล วันนี้งบเราประมาณนะมีเยอะมากๆแคนนอนนะซื้อ100,000ไปเลย ได้มาแล้ว3อัน ตึงๆด้วยความที่ผมยังไม่มีนะก็เลย อันนี้หน่อย โอ้โห โอ้โห วันนี้เก็บกระเป๋าก่อนนะ ซับซ้อนเหลือเกิน ในนี้ที่จริงนะมันมีหมวกยูซบด้วย มีหมวกยูซบนะเลยเดี๋ยวอันนี้ผมใช้เป็นหมวกอันนี้หมวกคู่ใจแต่รู้สึกว่า ไม่ใช่หมวกมันก็เท่ เลยเอาเป็นอันนี้ ฮันเตอร์เรส หางหน้าชาร์จ10พอดี ชาร์จหางเสร็จเรียบร้อยคิสเน่ของเราไปลุยกันต่อ ที่เกาะน้ำแข็ง วันนี้งบประมาณเราน่าจะถึง7 ล้านเลยแหละ แต่เราก็จะล่าเก็บสมบัติตามเกาะนะ โอ้เพิ่งเปิดมานี่คือไปได้ <coughs> แล้วอะครับทุกคน โอเคนะทุกคน อันนี้ เราจะแวะมาซื้อหมวกแป๊บหนึ่งนะทุกคน อันนี้เสียงเปิดประตูบ้านนะทุกคน ตรงนี้มันมีรูอยู่อะ เดี๋ยวเราจะลงไปนะทุกคน ระหว่างนี้ก็ให้ชาร์จหาง พักไปก่อนนะ พักชาร์จหาง ลงนี้เนี่ย โอเค มาสั้น ฮะ โน เรายังซื้อไม่ได้นะทุกคนลืมไปว่าการอัปดาบของเราต้อง300ขึ้นไป งั้นก็ไปเกาะอื่นก็ได้เลยด้วย อย่างเช่นเราไปซื้ออะไรที่เราพอซื้อได้นะ ไปเกาะน้ำแข็งกัน ที่จริงคนข้างหลังสามารถนั่งได้นะ แล้วตอนนี้ผมเปลี่ยนจะเล่น account นี้จะเป็นรหัสหลักของผมมันน่าจะเป็น account หลักของผม ซึ่งช่วงนี้นะ ถ้าเกิดใครอยากเอ็ดกับผมนะผมจะใส่ชื่อไว้ในโพสต์เลยนะครับ ว่าผมชื่ออะไรนะครับ ทุกคนก็สามารถไปดูในโพสต์ได้นะ หลังจากที่คลิปนี้ลงไปนี่คือสัญญาณครับที่ผมจะลงโพสต์ หลังจาก1 นาทีที่ผ่านมาแต่ คือไอ้พวกนี้เราไม่ต้องซื้อนะทุกคน ดาบทิปเปิลครับนะ รู้สึกว่าตังตอนนี้เรางบประมาณเหลือน้อยเหลือเกิน เดี๋ยววันนี้เราจะไปทำดาบติดดาวที่ไหนดี กักกัก ข้างในนี้มีอะไรทุกคน อยากลองว้าเข้าไปจริงๆ ข้างล่างกับเป็นคน นั่นแน่ เฮ้ยทำไมตีไม่เข้าอ่ะ ว้าวุ่นแล้วทีนี้ทุกคน ตุ้ม อุ้ยใหญ่ แล้วก็นี้นะต้องมานั่งเก็บหางใหม่ ก็ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเก็บหางกับเจ้าพวกนี้ ลืมไปนะบอสเยติบอสแก้วเยตินะ นี่ ง่ายๆคือวันนี้ไม่ได้มาล่าแค่ดาบอย่างเดียวนะ ดาบอาจจะไม่ครบนะเพราะดาบบางทีมัน drop จากบอส ก็สิ่งของที่ยังพอหาได้ เป็นทางยากจริงๆกับพวกนี้ อ่ะทุกคน คืนนี้มันไม่มี game pass อะไรสักอย่างนะทุกคน ก็คือวันนี้เราก็ได้มา หลายอันแล้วนะ เหลือแค่เราต้องเก็บ mastery นะทุกคน ซึ่งเดี๋ยวยังไม่เก็บตอนนี้ อ่ะไปก่อนอื่นเลยเดี๋ยว warp กลับนี่ ผลถาวรไม่มีนะ ก็ในนี้มันเวลตัน ที่สเนะ ใช้ไม่อย่างนี้เป็นเผ่า ยกนะ เมื่อวานผมอัดไม่จะมาไฟล์มันเสียทุกคน วอเตอร์บอดี้นะเผื่อใครสงสัย มันคือที่เปิดเผ่านะหรือ skill ซึ่งทำที่โลก2 45 วินาที บอสเชงคูสเกิดหรือยังอ่ะ โอ้ไม่เกิด ซึ่งวันนี้นะดาบของอาลองเรายัง ไม่หานะดาบที่มัน drop จากบอสนะทุกคน คือเรายังไม่หานะทุกคน จะหาดาบที่ส่วนใหญ่เป็นในร้านค้าเนาะ ซึ่งมีโคตรน้อยเลย โอเคดีเนี่ยทุกคน ไปโลก2เลยไหม ถ้าเกิดผมลืมดาบอันไหนไปก็อย่าลืมบอกมาด้วยนะ เดี๋ยวจะไปที่โลก2ลองไปดูตามบอส บอสส่วนใหญ่บอสโลก1มัน drop แต่ปืนนะแล้วก็พวกอ c เซสซอรี่ มาถึงโลก2แล้วบอสตัวแรก โดฟานะเราจะลองดูโดฟา ปฏิสวอตนี่ก็กากอยู่เกิน โอ้โห ดาบแต่ละดาบ เยอะมากๆเลยทุกคน อิบตู เราจะขึ้นไปได้เลยนะทุกคน อย่างแรกนะต้องมาเก็บกล่องสมบัติ เดี๋ยวงบประมาณไม่พอ ขึ้นไปกัน โอ้ ดูวิธีการขึ้นไปนะ แนะนำให้มาไปจุดสูงๆแบบนี้ อ่ะ อ้าว อะไร โอ้ไม่นะ ติดพิษ โอ้ยเจ็บหนักอย่างชัดๆเลย โอ้ ต้องนั่งเก็บหางใหม่ แต่ไม่เป็นไรทุกคน หางเรายังเท่าเดิม คือเมื่อกี้ก็หนึ่งหางนะ ขอให้เดฟาเกิดนะถ้าไม่เกิดไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว ผมเดาใจนะไม่เกิดหรอก เกิดซะด้วย โอ้โหเมื่อกี้เพิ่งเกิดถ้าไม่เกิดนี้ ไม่ได้เลย เอาง่ายจัดเลยของพี่คนนี้ นี่แน่ก็มาดีครับ ตืด โอ้โห ไอ อ๋อ skill อ๋อมันเป็น มุมไกลจะแบบ ครับไม่ได้ดรอปอะไรนะ ต่อไปนะคือดาบลองสวอช ของ เดมอน ตอนนี้เดมอนไม่เกิด เฮ้ย เกิดไหมเนี่ย ไม่เกิดนะฮะลองดูเดลามี่ ดู อันนี้เป็นดาร์คสเต็ป V2 นะหรือว่า อาดัมซันจิ ลองไปดูบอสเดลามี่ มันมีสามหางแล้ว ถ้าไม่เกิดนี่คือไม่เกิดทั้งเกาะ มีคนแย่งตีไปหมดแล้ว ไม่เกิดแสดงว่าคงไม่เกิดทั้งเกาะนะ ก็เดี๋ยวไปลองดูเซิร์ฟอื่นดีกว่า โอเค ก็มาได้แล้วนะ ก็เดี๋ยวไปดูบอสเดลามี่ โอ้ไม่ใช่บอสเดมอน ง่ายๆคือบอสเดลามี่นะ โดนรังแกบ่อยมากตอนอยู่โลกหนึ่ง กระทั่งหนีมาโลกสองได้ โอ้โห ว้าวุ่นแล้วทีนี้ ไอ้ เกือบ สวย ยิงไม่ทันโอเคนะ ไม่ได้อะไรดอกนะ ต่อไปลองไปดูบอสเดลามี่ เครามี่ เบนเทรามี่ โอเค วิว อันแน่เก็บซะด้วย โอเคนะไม่ได้อะไรดอก ต่อไปลองดู ที่นี่อันนี้คือคลิปฟาร์มค่าหัวนะทุกคน ที่จริงตอนแรกนะมันค่าหัวสูง ผมก็เลยฟาร์ม ถ้าได้ร่างคิซึเนะแล้ว เราจะเก็บหางกับไอ้พวกนี้นะ ไปตามหามาแล้ว อีกแค่ตัวเดียวนะ เฮ้มาแล้วผมคิซึเนะ แคลวิ ก็เดี๋ยวผมให้ดูในตัวนั้นในตัวมีผลคิซึเนะอยู่ กับคอนโทร วันนี้เราก็จะมาลอง ล่าดาบโคโค่ดู อย่างแรกนะคือ ดูนี้ก่อนนะแป๊บนะใช้การอัด ตัวนี้มันจะดอกดาบนะทุกคน โอ้ โอ้ย แกลตี้ โอ้โหอย่างเทพ โอ้โหที่ดอกเต็มเลย ได้อะไรดอกเนี่ย ได้เป็นแมกมานะ เหนียงก็บอก ผลที่เป็นนี้นะผมเป็นผลที่รักมากที่สุดสำหรับผม จิ้งจอกเก้าหาง แต่ทำไมดูมันไม่ตรงปกเลยทุกคนไม่ใช่ ห้าหาง โอเคนะทุกคน ถ้าหาเรือตัวนี้ไม่เกิด เดี๋ยวจะลองล่าดาบโคโค่ดู นะ ซึ่งเดี๋ยวเราหา ที่รับ อะไรกั้นอยู่หรือเปล่า โอเคเข้ามาได้แล้วนะ โอเค เราได้ มิโครชิปมาแล้วนะเราได้ชิปมาแล้ว ต่อไปนะ รอนะ เรามาตีรอ บอสโคโค่ ของเรา โอ้โห หาจุดใส่รอไม่เจอนะ เข้ามา ลงไปด้านล่าง อ่ะ กดยังไงนะทุกคน ต้องถืออะไรเฮ้ย เฮ้ย เราจะลองกันว่าจะเกิดขึ้น กำลังจะมาแล้ว เพราะตัวนี้อ่อนมาก มันก็โอเคนะทุกคน ไปไหนเนี่ยเวลาใกล้หมดแล้วนะ ตัวนี้ตีโคตรยากเลยทุกคน ยาก อะไรก่อน โหเลือดเราไม่ครึ่งหลอด เปิดแสงจันทร์ ถ้ารัวๆทุกคน ไป เราเลือกแค่แสนแล้ว แสนแล้วก็จะยิงไปยิง โอ้โหอยู่ไหนวะ โอ้โห โอเค โอ้โห นี่ เลือดไปแสนแล้ว สบาย เฮ้ยเปิดเขาเปิดเขา โอ้ เพราะตอนนี้ตีโคตรยาก หวังว่าจะมีใครมาช่วยนะ เออสวยงาม แสงก็หมื่นที่ ติด โอ้ใช้ไม่ได้ต้องนี้ก่อน โอ้โหฆ่าโคตรยาก โอ้โหโหดทุกคน โหดมากโอ้ โอ้ เขาโคตรยาก โอ้ เออดีมากแล้วทุกคนมีเพื่อนมาช่วย นี่ไง โอ้ ตียากมาก โอเค เลือดใกล้หมื่นแล้วเลือดใกล้ถึงหมื่นแล้ว โอ้โห โอ้ใครได้ช่วยด้วย โอ้โห ตายแล้ว นี่เหลือแค่พันเดียว ไม่นะ โอ้ผมจะตายแล้ว ถ้าโคตรยากอ่ะเป็นคอนโทร โอ้โห ทำไมมันวาร์ปได้ทุกคนโกงมาก โอ้โห เอาสักทีทุกคน แล้ว โอ้โหทุกคนโคตรสุดยอดเลย สุดยอดมาก โอ้ยใครได้ช่วยผมด้วย โอ้ ไม่ตก ผมขอสู้นี้กันดีกว่า โอ้ ไป โอ้ไม่นะ ว่าผมปล่อยให้ตัวเองตายดีกว่า โอ้ ไม่มีใครมาช่วยเลย จริง นี่ โอ้ คือบอสมันหนีได้ผมไม่ชอบเลยผมว่าเลิกตีบอสดีกว่า เร็วเหลือแค่800แล้ว นั่นไง นั่นไง ว่าผมตายใช่แล้วเย่มันหมดเวลา โอเคนะก็ มีเพียงแค่นี้นะสำหรับใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ด้วยนะครับผม